สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่สิบวันจันทร์จากเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนมีนาคมจากเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผล ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่เจ็ดที่ผ่านมาจากวันศุกร์เดือนสามที่ผ่านมา สำหรับฮั่งเส็งของฮั่งตัวผ่านไปเนาะ วันที่เจ็ดจ้าเลขเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหก พ้นจากสี่แปดศูนย์ศูนย์เก้าโอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างพลาดไปจากของเรามีหกศูนย์เจ็ดศูนย์เข้ามาแปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ สำหรับหกศูนย์ของเรากับหัวเนาะ รอบบ่ายจะเด่นไปที่สองและหนึ่งพ้นจากหนึ่งสามศูนย์สี่หนึ่ง อ่ะสำหรับสี่หนึ่งถือว่าเขาเลขเด่นเนาะจ้า จับคู่พลาดไปเนาะโอ้ยลืมเห็น ลืมเห็นเลขเด่น รอบไป สี่หนึ่งจับคู่เสียดไปให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเข้ามาสี่หนึ่ง รอบบ่ายเขาเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจะสำหรับไซวิ่งไซหลุดของเขาไทยยิบจับหนึ่งไปวิ่งไปหลุดกับโปชิมิโชอยู่เนาะรอบบ่ายล่างจะจับคู่พลาดไป เสียดไป อันนี้คือผลฮั่งเส็งของ วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะ วันที่สิบตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะ เอาก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนะจ๊ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า ฮั่งเส็งของวันที่สิบจะเลขเด่นรอบเช้าเด่นไปที่หนึ่งและศูนย์ โอ้โหสำหรับศูนย์นี่งวดก่อนนี่มาทั้งศูนย์แปดศูนย์เก้าสามศูนย์เนาะ ช่วง วันศุกร์ที่ผ่านมาศูนย์เดินดีเนาะจะเศร้ายันบ่ายเลย ป้าดศูนย์นี่มีแต่ตัวเก่าตัวนี้ จับคู่เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้า ใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ เอาหนึ่งแปดก็เขียนซ้ำแล้วเด้อบาดเนี่ย หนึ่งเก้าจ้าหนึ่งแปดตามด้วยหนึ่งเก้าขอแก้ไขนิดหนึ่งจ้า เบิร์นศูนย์ศูนย์ก็มักอยู่เด้อจ้าเมื่อนี่ เพราะว่างวดก่อนนี้ ศูนย์ออกหลายคัก ตัวประกบคู่ยังมี เด่นศูนย์รูดศูนย์ยังมีตัวประกบคู่ศูนย์ศูนย์อยู่แต่ว่า บ่ได้จับให้ ตามต่อจะเอาหนึ่งศูนย์ละกัน สำหรับเด่นศูนย์รูดศูนย์จับคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านี่คือตัวเดิมเลยเนาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามจ้ะอ่าศูนย์สามอยู่มุมสุดท้ายเห็นอยู่เนาะเขียนตัวหนังสือเขียนตัวเลขห่างไปนิดหนึ่ง รอบบ่ายจะเด่นไปที่เก้าและแปดโอ้โห มีแต่ตัวเดิมๆตัวละเนี่ย อันนี้คือหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าจ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย เด่นแปดวิ่งรูดแปดขอเน้นไปที่แปดสี่แปดสาม อ่าเก้าศูนย์ตัวเดิมตัวนี้ เก้าหนึ่ง อ่า เน้นตัวเดิมเนาะเผื่อมาตัวเดิมแนวทางฮั่งเส็งจะเวลามาตัวเดิมกะมักมาย้ำๆซ้ำๆอยู่เนาะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันที่สิบมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดจดไว้แค่ไว้ฟังนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามีตัวมักตัวชอบตามได้เนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันจ้า ก็ให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า